มาแล้วกับไอเทมใหม่ CARRYBOY Camping Box ลักษณะของเขาเนี่ยจะเป็นกล่องอเนกประสงค์นะที่สามารถวางไว้ในรถกระบะได้ อย่างคันนี้เนี่ยเราวางไว้ใน Ford Ranger นะครับติดกับหลังคา แซด เอ็กซ์ ด้วย เดี๋ยวท้ายๆผมจะพูดถึง แซด เอ็กซ์ ว่ามันมีประโยชน์ยังไงนะคือชุดนี้นะครับสามารถติดตั้งไว้ที่รถกระบะของท่านได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อกันเลยทีเดียว ตัว Camping Cargo Box ตัวนี้นะครับจะแบ่งด้วยกันทั้งหมด สาม ส่วนนะครับ ส่วนที่ หนึ่ง คือลิ้นชักบนนะฮะที่จะเป็นแบบ slide bar นะครับส่วนที่ สอง เป็นเก๊ะอเนกประสงค์นะฮะที่จะมีตัวชั้นเลื่อน partition ด้านในได้ถึง สาม ช่องนะครับ ส่วนที่ สาม นะครับก็เป็นส่วนของชุดทำครัวนะครับ ชุดทำครัวทั้งเซตนี้จะเป็นสแตนเลส แต่พิเศษกว่านั้นก็คือ ทางด้านช่องทำอาหารตัวนี้นะฮะสามารถ ปรับได้เป็น สอง ชั้น นี่ เรามีโช้คปรับนะนิ่มนวลมากมือเดียวก็ได้นะครับ dimension ของ CARRYBOY Camping Box นะครับความกว้างเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง เมตรนะฮะ ความลึกนะฮะอยู่ที่ประมาณเมตรสี่สิบ นะฮะแล้วก็สามารถเลื่อนออกมาได้อีกเมตรสี่สิบ step แรก แล้วก็เกะเล็กเนี่ยเลื่อนออกมาได้อีกนะฮะ ส่วนชุดครัวนะครับเมื่อทำการกางออกมาแล้วเนี่ยจะอยู่ที่ถึงสองเมตรสิบกันเลยทีเดียวนะฮะ อ๋อเดี๋ยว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 ลืมไปเรื่อง แซด เอ็กซ์ ที่อยากจะพูดถึง เนื่องจากว่าตัว แซด เอ็กซ์ ตัวนี้นะครับมันเป็นลักษณะของการเปิดกระจกปีกนกด้านข้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยการหยิบของนะครับ นี่เป็นไงง่ายไหมหยิบเข้าหยิบออกนี่แบบเพลินน่ะ โดยปกติแล้วเนี่ยหลังคาเมืองนอกที่เขาทำกันมานะครับก็จะมีแค่ตัวนี้ตัวเปิดปีกนก แต่เรามีการประยุกต์มี pop-up ตัวนี้ด้วย แซด เอ็กซ์ ตัวนี้นะครับยังสามารถวางเต็นท์ได้นะครับรับน้ำหนักได้เหลือเฟือเลย สามารถติด awning นะครับเป็นฉากกันแดดตัวนี้ก็ได้นะเหมาะกับ camper มากตัวนี้ถ้าไม่ต้องการแบบรถบ้านที่เป็นแบบ เป็นเรื่องเป็นราวชุดนี้ นำเสนอครับ ไม่ผิดหวังแน่นอน product ตัวนี้ถ้าท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถแวะชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แครี่บอย ดอท คอม นะฮะหรือว่าโทรมาสอบถามแผนกการขายได้โดยตรงนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า สอง แปด ห้า แปด ห้า อีกเบอร์หนึ่งนะครับ ศูนย์ สอง สาม หก ศูนย์ เจ็ด ห้า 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 วันนี้น้าโอ๊ตขอตัวไปก่อนนะ แล้วจะมี product อะไรดีๆอีกเนี่ย เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังกัน ไปแล้วครับ สวัสดีครับ